สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ลูกชายคุณแรมโบ้มาเยี่ยมค่ะแรมโบ้จูเนียร์มาพร้อมกับผลไม้นะคะ ทุกท่านจำผลไม้ของลูกชายได้ไหม ลูกแพรล่อนค่ะ ที่ผักกาดหอมไปรีวิวสองบ้านลูกชายอะค่ะ ที่เขา ยืนพิงรถเหลืองๆอยู่อะค่ะ เนี่ยลูกแพร แบบมันกรอบมาก แล้วก็แอปเปิลนะคะแอปเปิลที่ดกๆอะค่ะ เขาเอาเก็บมาให้เยอะเลยค่ะคลิปนี้ผักกาดหอมก็จะรีวิวเราแลกเปลี่ยนกันค่ะ <laughs> น้ำใจน้ำใจค่ะ เพราะว่า ผักกาดหอมอบเห็ดไว้ เพราะว่าคุณแลมโบ้บอกว่าอบไว้ให้ลูก ค่ะเขาไม่ค่อยมีเวลาค่ะทางในเมืองเขาอยู่ในเมืองไม่ค่อยได้มีเห็ดค่ะ เราอยู่ว่างแล้วก็เก็บเห็ดอบไว้ให้ลูกค่ะ ลูกก็มาด้วยผลไม้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ คุณแลมโบ้ซื้อมา2หัว รู้สึกว่าเหมือนลูกจะให้ตำให้ เดี๋ยวผักกาดหอมจะตำแยกน้ำให้เขานะคะ เอาผักกาดหอมก็แช่ข้าวเหนียวไว้ค่ะ เพราะว่าลูกเขาชอบทานข้าวเหนียว ผักกาดหอมก็คิดว่าหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ถามสักที มันนานแล้วเนาะคลิปนั้นที่ผักกาดหอมลงนานแล้ว โอ้ยดูความสดค่ะเนี่ยเขาเด็ดมาแบบนี้แบบมันแข็งอะ่ะ แข็ง โอ้โห แอปเปิ้ล โอ้ย พืด แกะสลัก <laughs> แกะสลัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย สดเลยเนาะ นี่เขาบอกว่าให้ดีด ซื้อแตงโม ทุเรียนก็ยังดีด <laughs> โอ้ยโอ้ย ไม่ค่อยได้เจอค่ะ ลูกเขาทำงาน วันนี้ได้เจอกัน คุณแลมโบ้บอกว่ามันอร่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ผักกาดหอมยังไม่ได้ชิมเลย นี่ค่ะ โอ้ยเป็นเงาเนาะ อ้าวมีอีก2ลูก เป็นเงาค่ะ เพราะว่าแสงแดดส่อง ยอดสุดยอดค่ะ นี่ คุยกับพ่อเขาอยู่ มันสดมากค่ะ ค่ะนี่ก็คือ เครื่องอบนะคะ ไม่ว่าจะอบผลไม้อบเห็ดหรือว่า อบเนื้อค่ะผักกาดหอมก็อบอยู่บ่อยๆคือคุณแรมโบ้มีไว้ก่อนหน้าที่ผักกาดหอมจะมาอยู่กับแกแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่แกไปหาผักกาดหอมที่บ้านเช่านะแกก็เอาไปให้ผักกาดหอมอบค่ะ เครื่องนี้อบดีมาก นี่นะคะนี่ผักกาดหอมอบเมื่อคืนนะ แห้ง แห้งค่ะเนี่ย ความกรอบ มีทั้งหมด5ชั้นนะคะ กรอบแบบว่าเราจะเอากรอบขนาดไหนก็ได้ค่ะเห็ดเขาจะได้อยู่ได้นานๆค่ะไม่มีเชื้อรานะถ้ามัน ตากไม่ถูก ไม่ถึงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยถาดเดียวก็เต็ม แกะให้ดูอันหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ามันหล่นค่ะตรงนี้รีวิวไม่เหมาะ ค่ะพูดถึงเห็ดนะคะ นี่ก็คือ5ชั้นจ้ะ ตามที่เราอบไว้5ชั้นนะคะนี่คือเห็ดปีนี้ค่ะในส่วนของปีที่แล้ว ค่ะนี่ คือปีที่แล้วนะคะ คุณแรมโบ้ก็ เก็บไว้แล้วก็ปรุงอาหารตลอดแล้วค่ะแล้วก็ใครมาก็แบ่งปันบางทีคุณแรมโบ้ก็ แบ่งไปขายให้เพื่อนใน บริษัทบ้างเพราะว่าเห็ดแห้งเข้าห้างแล้วมันแพงค่ะ เรามีเห็ดกินนอกเหนือฤดูกาลนะผักนี่เอาเห็ดเหลืองใส่เห็ดเหลืองไว้เลยสีเหลืองเลย บางคนถามว่าเอาเห็ดไปไหนไปทำอะไรค่ะส่วนมากก็จะอบแห้งในส่วนที่เอาต้มแล้วก็เข้าช่องฟิตไว้เต็มช่องแล้วค่ะ ส่วนนี้คือเห็ดหลินจือนะคะ เห็ดหลินจือเห็ดยาค่ะเราต้ม ตากอบแห้งทำเองบ้างแล้วก็พี่เจ้าของไร่สตรอเบอรี่ให้มาบ้างค่ะเรามีเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงไม่ได้เก็บในตอที่ไร่ของเรานะ ก็ผักกาดหอมก็เลยเอาไว้ก่อนมีน้องคนนึงบอกว่าเก็บไปทำเลยผักกาดหอมบอกว่าเรามีเยอะแล้วค่ะ เอาไว้ให้มันเป็น เชื้อในปีต่อไปบ้างค่ะนี่ก็เป็นเห็ดยานะคะพี่เขาให้มาค่ะ เห็ดยาค่ะชง ต้มน้ำดื่มค่ะ ถึงได้แข็งแรงอย่างนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงที่เราทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเก็บวัชพืชที่กินได้ ค่ะ แบบนี้ค่ะ เต็มแน่นเลยค่ะ นี่ช่องล่างนั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่พี่เขาให้มาค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นทั้งผักกูดตำแยฝรั่ง ผักชีล้อมนะคะ ขี้เหล็กสวีเดน อู้มันเยอะไปหมดนะคะ เต็มเลยค่ะ กี่ช่อนกี่ชั้นเนี่ย ของอันนี้คือของผักกาดหอมนะ ไม่รวมของคุณแลมโบ้อีกสองเครื่องใหญ่ๆจ้ะ ชั้นนี้ก็เป็นผักในสวนด้วยค่ะ เป็น อันนี้น่าจะเป็นคะน้าใบหยิกค่ะ เยอะเลยค่ะ ส่วนเห็ดนะคะ นั่นจะเป็นเห็ดที่ต้มที่นึ่งแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นใบหอมที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็แช่ฟิตไว้อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้นานหลายปีค่ะ นี่ก็เป็นผักชีลาวค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดต้ม พวกนี้เป็นข่า อันนี้ก็ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาค่ะ นี่คุณแลมโบ้ซื้อเนื้อไก่มาให้2 กิโล แอบฝาก <laughs> เนื้อสดอะไรอยู่ในตู้ของแกนะ ของผักกาดหอมจะเน้นพวก พืชผักผลไม้มากกว่าค่ะ เยอะไปหมด อันนี้เป็นตำแยฝรั่งค่ะ ตำแยฝรั่งนี่อร่อย อร่อยค่ะ ไออันบนนี่ก็คือ มะงุ่นเริดค่ะ ด้านในก็เยอะค่ะ ไม่อยากรื้อค่ะ <laughs> เราเขียนชื่อไว้หมดอะถ้าเรารื้อแล้วก็เอาเข้าลำบากแล้วทีนี้ ก็ เพียงแต่อยากจะ เล่าวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ที่เราใจตรงกันค่ะ แล้วก็ลูกชายด้วยค่ะ ก็น่ารักลูกสาวด้วยค่ะ นี่เตรียมนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะทอดหมูเอาหมูหมักเอาไว้แล้ว ว่าแล้วก็เดี๋ยวจะชงเห็ดหลินจือ ดื่มดีกว่าค่ะ ผักกาดหอมเนี่ย อยากจะแบ่งปัน อยากจะให้ทุกท่านได้มาชิมได้มาสัมผัส วิถีชีวิตแบบผักกาดหอมจริงๆค่ะ มันโอเคที่สุดแล้วค่ะ ถึงคนอื่นจะดูว่ายังไม่ perfect ยังลำบากแต่สำหรับชีวิตของผักกาดหอมแล้วมันที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะ ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เมตตานะคะ ช่วยดูโฆษณาแล้วก็กดติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ก็ตามค่ะ ถือว่าหนึ่งกำลังใจของท่านสำคัญ เราจะได้มีกำลังใจเก็บภาพเก็บคลิป เก็บวิถีชีวิตในต่างแดนมาฝากทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะส่งออกนอกจอไปให้ชิมค่ะ ว่า ผลไม้ของแลมโบ้น้อยมันจะอร่อยขนาดไหน